เนื้อหาที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและการเล่าเรื่องเท่านั้น นี่คือวุ้นเส้น ลูกแมวที่สุดแสนจะตะกละกินทุกอย่างที่ขวางหน้า และวันนี้มันกำลังกินซากปลาที่มีมดไต่กันยั่วเยียอู้ยเห็นแล้วขนลุกครับท่านผู้ชม แต่นั่นแหละครับหายนะกำลังจะมาเยือน เพราะมดพวกนั้นมันกำลังเดินกันเต็มท้องของเจ้าวุ้นเส้นแล้ว วุ้นเส้นกินจนเหลือแต่ก้าง เตรียมเดินกลับบ้าน แต่เริ่มมวนมวนท้อง เออโอ้ย แปลกๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะกินอะไรลงไป มดก็กินเรียบทำให้วุ้นเส้นหิวตลอดเวลา และนี่คือ หุ่นลิงพี่เลี้ยงแสนซื่อที่กำลังทำอาหารรอแมวน้อยกลับมา แต่ทันทีที่วุ้นเส้นมาถึงปุ๊บซวบคว้าอาหารในกระทะเข้าปากแบบไม่ได้กินมาสิบปี หุ่นถึงกับงงอ้าว ไปหิวมาจากไหนวะ หุ่นได้แต่งงและคิดอยู่ในใจ เออ วันนี้กูจะกินอะไรล่ะ แต่กินหมดแล้วยังไม่พอครับ วุ้นเส้นพุ่งไปค้นตู้เย็น ลือเละเทะกระจัดกระจาย หุ่นมองตาปิบๆและยกอาหารที่เหลือไปให้ ไปตายอดตายอยากมาจากไหน หุ่นเลยถอนหายใจเฮ้อตัดสินใจพาไปอาบน้ำแล้วก็นอน อวสานข้าวเย็นไปเลย แต่แล้วระหว่างที่เช็ดตัว วุ้นเส้นเหลือบไปเห็นผ้าขนหนู ปึกแย่งมาจากมือหุ่น ยัดเข้าปากไปทั้งผืน ฝูงมดรุมกัดกินผ้ากันอย่างเมามัน ซวบซวบ ทั้งคู่เผลอหลับไป แต่ในยามค่ำคืน ฝูงมดเริ่มปล่อยพิษ พิษของมดเริ่มทำงานแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวุ้นเส้นร้องลั่นบ้าน ท้องยวบไปมา แล้วเริ่มเปล่งแสง พิษของมดมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้พระเจ้า ร่างกายบิดขยายตุ้ม พังบ้านหุ่นทะลุหุ่นถึงกับอึ้งทึ่งและเสียใจ ลูกแมวตัวน้อยๆกลายเป็นแมวยักษ์ไปแล้วครับหุ่น ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองแต่มันก็ต้องเชื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับ วุ้นเส้นที่คุณรู้จักตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว ลูกแมวตัวน้อยๆของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วฉากนี้จะบีบหัวใจนิดหนึ่งนะครับรอติดตามตอนต่อไปว่าจะจบอย่างไรกดติดตามไว้เลยนะครับ